สงกรานต์เปิดความรู้สึกหลังแอฟมายด์เจอกันครั้งแรก เปิดใจหลังเห็นภาพนี้ เป็นภาพที่สร้างความฮือฮาให้แฟนๆหนักมากสำหรับการร่วมเฟรมกันครั้งแรกของนางเอกสาวแอฟทักษอร และอดีตสามีหนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์พร้อมกับแฟนใหม่อย่างมายด์ ณภัสสิ สุรวรรณ หลังไปร่วมงานวันเกิดคุณปู่ไพวงษ์เตชะณรงค์ ล่าสุดสงกรานต์ก็ได้ออกมาเปิดใจถึงประเด็นนี้ด้วยว่า สงกรานต์ใช่ก็น่ารักดีเป็นวันเกิดคุณพ่อ พอวันเกิดคุณพ่อก็จะมีญาติๆพี่ๆน้องๆ มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายอยู่แล้ว แล้ววันนั้นก็มายมา พี่แอฟมา ก็คึกครื้นดีอบอุ่นดีครับ แฟนๆชื่นชมภาพนี้ไม่คิดว่าจะได้เห็นสงกรานต์ไม่หรอกก็เหมือนทุกคนถ้าพูดตรงๆก็คือครอบครัวนึกออกไหมครับ ต่อให้วันหนึ่งเรามีปัญหาอะไรกันหรือมีความเห็นไม่ตรงกัน แต่สักวันหนึ่งก็ต้องกลับมากอดกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้อยู่แล้ว ไม่ใช่เรื่องแปลก ผมว่ามันเป็นทุกครอบครัวอยู่แล้ว มายเองก็ครั้งแรกเลยไหมที่ได้เจอพี่แอฟกับครอบครัว สงกรานต์ใช่ๆเพิ่งเคยเจอกัน เขาไปเจอครอบครัวใหญ่แล้วประหม่าไหม สงกรานต์เขาเป็นคนเข้ากับคนง่ายอยู่แล้วครับ เขาเข้ากับผู้ใหญ่ได้ แล้วก็ไม่ใช่ครั้งแรกที่เจอบ้านผม ก็เจอหลายทีแล้วครับ แต่เป็นครั้งแรกที่เจอแบบใหญ่ขนาดนี้ แบบใหญ่ หลังจากถ่ายภาพมีคนมาแซวมาชื่นชมมายด์เขาว่าไงบ้าง สงกรานต์ไม่ได้ว่าอะไรนะ คอมเมนต์ค่อนข้างบวกเขาก็โอเคแฮปปี้เขาก็ค่อนข้างแคร์คอมเมนต์มาก แต่ดูครั้งนี้แล้วก็แฮปปี้นะค่อนข้างบวก